กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์เขมเมมคิดชีเฮ็ดกันแล้วนะคะสําหรับใครคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะและใครคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมตีข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน G ี mail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ ตรงนี้เลย เมื <Jean> ่อเข้ามาแล้วนะคะและนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็จะเลื่อนลงมานะคะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสด S3 ค่ะบริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการได้เลยนะก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะความเร็วกับดีดระคาะก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราเดไลฟนบนนตรงี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลยแล้วก็ใส่ปริมาณนะคะวันนี้ก็จะเพิ่ม100คนค่ะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็ค่าบริการทั้งหมดเนาะแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะเมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่ารวมการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสาหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอค่ะสําหรับผู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะเราสามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะก็จะมีทั้งหมด5ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ำหนบาทค่ะสูงสุดไปเกิน1 0 0 0 0แบาทต่อครั้งมาเติมหนึ่งนบาทขึ้นไปก็รับโบนัสเติมสด้วยนะคะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะแล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยค่ะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอ่างเปา wallet ค่ะก็สามารถดําเนินการแอปอ่างเปา wallet เสร็จสิ้นได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําลิงก์นะจากแอปอ่างเปา wallet นะคะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดตินยาด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อมาค่ะก็จะเป็นชิลเพย์นะคะเราก็มาใส่จํานวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะคะอยากสแกนจ่ายหรือผ่านทูมันนี่ wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ให้เลือกค่ะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะอัน อนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคําแนะนําด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น t ูมันนี่วอลเล็ t นะคะเราก็มาใส่จํานวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะแล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่าำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะสําหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะ่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้ารหรือยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคําสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อ,ขอความนะคะหรรรืออต้องกาใสู่ป ก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นํารูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนก็สนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะแล้วก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก5%ด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะไปดูยอดคนดูไลฟ์สดของเรากันเนาะ รายขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะตรงข้างบนตรงนี้นะเมื่อกี้นะคะยอดคนดูไลฟ์สดของเรายังไม่ถึง10คนเลยนะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น124คนกันแล้วค่ะก็ถือว่าดําเนินการไวมากๆเลยเนาะเพราะเมื่อกี้สั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะยังไม่ถึง5นาทีเลยนะเขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีเราก็ไวมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์เค MM ้มขดชีเฮค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้งานเข้้าาาศึกกษันดดูไหรับ วันนี้ใครสนใจค่ะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผิดประการไดไปหนูก็ขออภยัย้นที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ